Lifestyle by tan สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้นะป้าทันก็จะมารีวิวป้าทันได้สั่งซื้อ ไมค์ไร้สาย ป้าทันได้สั่งซื้อไมค์ไร้สายมาจาก Lazada อีกแล้วครับท่าน <laughs> ว่าป้าทันจะใช้กับเครื่อง นี้เนาะ แบบว่าเวลาป้าทันไปถ่ายวิดีโอป้าทันชอบใช้เครื่องนี้ถ่ายวิดีโอ อันนี้มันเป็น iPhone 7แล้วเวลาถ่ายวิดีโอแล้วมันไม่ค่อยได้ยินเสียงเสียงมันจะเบามากๆแล้วบางทีเสียงเพื่อนบ้านเสียงรอบข้างมันเสียงดังป้าทันก็เลยเวลาที่ป้าทันทำวิดีโอเนาะป้าทันต้องตัดเสียงรอบข้างออกโดยการเราพากเสียงเข้าไปทีหลัง ซึ่งมันบางทีเราก็ไม่รู้ว่าระหว่างที่เราถ่ายคลิปอะเราพูดอะไรไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ไม่มีความเป็น มันไม่เรียวอะมันไม่เป็นความเป็นธรรมชาตินะป้าทันก็เลยต้อง ลงทุนอีกครั้งหนึ่งโดยการซื้อไมค์ไร้สายนี้มาจ้าเราไปชมกันเลยจ้าว่ามันจะโอเคไหมมันสำหรับ ตัวนี้นะ และเราก็จะมาตัดกันเลย อันนี้เป็นการขูดเบอร์โทรทิ้งไปเลยจ้ะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพเนาะ เราจะได้ไม่ต้องไปทำลายเขาที่หลัง ทำลายตอนนี้ไปเลยตอนเปิดนี่แหละทันทันทัน <coughs> อากาศหนาวแล้วนะเมืองไทยพี่น้องจ้า มันเป็นประมาณนี้จ้ะ เมืองไทยอากาศหนาวแล้วนะดูแลตัวเองด้วยเด้อ มันเป็นสินค้า ของเมืองจีนนี่แหละแต่ว่า ร้านค้าเขาอยู่ไทย ป้าทันสั่งแค่วันเดียวเองนะ30 พฤศจิกา วันที่2 ธันวาคมถึงแล้ว เดี๋ยวไปดูด้านในกันจ้ะ ยังไม่รู้เลยนะว่าจะใช้ยังไงเนี่ยพี่น้องป้าทันยังไม่รู้เลยนะว่าจะใช้ยังไงใช้เป็นหรือเปล่ากับบ่หูเลย นี่ ไม่มีอะไรนะ เขาก็มี คู่มือ ภาษาอังกฤษมาให้ด้วยแหละ ป้าธัญก็ต้องไป อ่านภาษาอังกฤษ smart อะไรเนี่ยไร้สายไมโครโฟน เป็นสีขาวบอกไอ้ยะ อันนี้ก็เป็นสายชาร์จจ้า อันนี้คือ อะไรไม่น่าจะใช่ อันนี้เป็นตัวที่เราเสียบกับ อันนี้เป็นตัวที่เราเสียบกับตัวนี้ มันจะหัว iPhone กับหัว Android มันไม่เหมือนกันนะ หัว iPhone ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ หัว iPhone จะเป็นในลักษณะอย่างนี้ แต่นี่มันเป็นหัว Android อันนี้เป็นหัว iPhone เสียบได้ป่ะ ปลดล็อกอุปกรณ์ของคุณ ป้าธัญตอนนี้ป้าธัญยังใช้ไม่เป็นนะ ก็คือเสียบ แต่เขาก็มีแบตมาให้แล้วนะ ไฟมันแวบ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  แวบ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 อยู่ นะ แล้วก็มี ตัว เป็นไวเลสตัวนี้ มันมีปุ่ม อันนี้เป็นปุ่มเปิดปิดเนาะ เปิดปิดเสียง เดี๋ยวป้าธัญจะ test อีกทีหนึ่งว่ามันโอเคไหมเนาะ ก็ได้สินค้ามาครบจ้า มี3ชิ้น ได้สินค้ามาครบอยู่3ชิ้น เดี๋ยวป้าธัญจะลองไป test ดูก่อนนะคะว่ามันโอเคไหมนะ อันนี้ป้าธัญก็จะ test ดูนะว่าไมค์ที่ป้าธัญได้มานะมันใช้ได้โอเคไหม อันนี้เป็นเสน่ห์หวานจันแดง <sighs> ไม่ใช่สิ หวานโกเมนป้าธัญเพิ่งได้มา เนาะ เนี่ยป้าธัญเพิ่งได้มา บอสให้มาเองจ้าป้าธัญหน้ามึนขอบอสมา ต้นงามมาก วันนี้แดดแรงค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงเนาะป้าธัญก็จะ test ให้ดูว่าไม้ที่ป้าธัญได้มาโอเคไหมโดยการให้ดูต้นไม้ ของป้าธัญต้นนี้ สวยงาม วันนี้แดดกำลังดี งามบ้องพี่น้องจ้า สวยไหมสวยไหมอุ้ยงามแท้งามขนาด เป็นการ test ไมค์ของป้าธัญครั้งแรกนะ แต่ว่าป้าธัญก็ ไม่สามารถที่จะเดินไปไกลได้เนาะเพราะว่ามันไม่มีคนถือโทรศัพท์ ให้อะ มันต้องมีคนถือโทรศัพท์คนนึงแล้วป้าธัญก็เดินไปไกลๆไกลๆไปพูดอะไรเงี้ย อันนั้นป้าธัญยังไม่ได้ test นะ เพราะว่าป้าธัญไม่มีคนจับให้ เนาะอันนี้ก็ดูต้นไม้ป้าธัญไปก่อน
สวัสดีจ้านี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ป้าธัญไม่ได้ใช้ไมค์เนาะ ก็จะให้ดูเสน่ห์หวานจันแดงนี่นะจ้าว่ามันเป็นยังไงได้ยินเสียงชัดเจนไหมมีเสียงรบกวนไหมขณะไม่ได้ใช้ไมค์เนาะ โอ้โหงามมาก ป้าธัญหน้าเหมือนขอบอสเองแหละ โอ้โห งามจับใจ จริงๆเลยจ้าเสน่ห์หวานจันแดงของป้าธัญ เลิศค่ะเลิศ
หลังจากที่ป้าธัญไป test มาแล้วเนาะ ป้าธัญก็คิดว่ามันยังไม่ถึงที่สุดเท่าไหร่หรอก หรือว่าเรายังใช้ไม่เป็นก็ไม่รู้นะอันนี้ป้าธัญก็ยังไม่รู้นะว่าทันยังใช้ไม่อะไรหรือเปล่า
อากาศเย็นบ้านเราพี่น้องจ้า ตอนนี้ก็ประมาณ 25-24 องศาประมาณ 3-4 วันแล้วแหละ หลังจากที่ป้าธัญ test แล้วป้าธัญคิดว่ามัน ยังไม่ถึงที่สุดเท่าไหร่หรอกแต่ว่าอันดับหนึ่งที่เห็นก็คือมัน ตัดเสียงรบกวนไปได้หรือว่าเรายังใช้ไม่เป็นอันนี้ก็ยังไม่รู้ป้าธัญก็ต้องขอไปศึกษาวิธีใช้งานดูก่อนนะแล้วป้าธัญก็จะ test ให้ดูเรื่อยๆว่ามันโอเคไหม test จากวิดีโอที่ป้าธัญจะถ่ายวิดีโอวันนี้แหละ นะ อันนี้ ถ้าใครสนใจก็ไปหาซื้อได้ใน Lazada ถ้าเป็นพวกหัว Android ก็จะประมาณ300กว่าบาทอันนี้เป็นหัว iPhone มันก็เลยค่อนข้างที่จะแพงนิดนึง410 บาทนะราคาเต็มเขาเท่าไหร่ 1,000 บาท มันลดลงมาเหลือ400 นิดๆนี่แหละแล้วป้าธัญก็ใช้คูปอง บวก Payday วัน Payday ก็คือวันที่เขาส่งฟรีก็ ราคาก็ตกแล้วอยู่ที่ประมาณ405 บาท ก็ถือว่าโอเคอยู่ป้าธัญชอบตรงที่ว่าเขาตัดเสียงรบกวนป้าธัญก็เลยซื้อตัดสินใจซื้อร้านนี้เพราะว่า เขาบอกว่ามันจากดูจากคอมเมนต์เขาบอกว่ามันตัดเสียงรบกวนนี้แหละป้าธัญก็เลย ตัดสินใจที่จะลงทุนกับการทำ YouTube อีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายนี้แล้วป้าธัญก็ขอขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามาติดตาม รับชมให้กำลังใจป้าธัญด้วยดีตลอดมาสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชมป้าธัญก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าธัญด้วยจ้าในการที่ป้าธัญจะได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยจ้าขอบคุณมากๆจ้าบ๊ายบาย thank you for watching love love นะจ้าทุกวันทุกช่อง โอไมคอนกำลังมาแล้วรักษาตัวเองนะคะบ๊ายบาย